สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับต้นหม่อนเบอร์รี่กันค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นพุ่มขนาดกลาง บางต้นก็จะสูงถึง 2-3 เมตรเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเราจะตัดแต่งกิ่งเขา กิ่งก้านเขาก็ไม่มาก ผลของเขาก็จะเป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วก็จะเป็นม่วงแดง ถ้าแก่จะจัดก็จะเป็นม่วงดำ รสชาติของเขาก็จะหวานอมเปรี้ยวค่ะ สรรพคุณทางยาเขาก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยแก้ท้องผูก ช่วยให้ผมดกดำ ช่วยขจัดความร้อนในปอด ในกระเพาะอาหาร เป็นยาขับเหงื่อแก้ไข้ตัวร้อน แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ดีเลยค่ะ ผลสุกของเขาเราก็ยังเอามาทานเป็นผลไม้ได้ เพราะว่าเขามีรสชาติหวานอมเปรี้ยวช่วยให้ชุ่มคอ หรือเราจะนำมาตากแดด เอามาชงเป็นชาก็ได้ค่ะ ทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานเขาก็ยังนำมาใส่อาหารเพื่อเพิ่มรสชาติใช้แทนผงชูรสได้เลยค่ะ ตอนนี้เขาก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแยม เยลลี่ ไอศครีม ขนมต่างๆ หรือจะทำเป็นน้ำหม่อน ไวน์ แอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ